ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้เราจะคุยกันว่าเงินเฟ้อกับเงินฝืดอะไรน่ากลัวกว่ากัน คุณอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือคนทั่วไปพูดว่าเงินเฟ้อขึ้นอีกแล้ว ประเทศต้องควบคุมเงินเฟ้อไว้ไม่ให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างที่ผมเคยเล่าว่ามีบางประเทศที่เจอเงินเฟ้อ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านเปอร์เซ็นต์ จนประชาชนต้องกินดิน ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนั้นผมแนะนำให้ดูเลย แน่นอนว่าแทบทุกประเทศกลัวเงินเฟ้อมาก แล้วสิ่งที่ตรงข้ามกับเงินเฟ้อคืออะไรล่ะ นั่นก็คือเงินฝืดนั่นเอง ประเทศที่เกิดเงินฝืดก็วิกฤตไม่แพ้เงินเฟ้อเลย ทั้งตกงานทั่วประเทศ และประชาชนไม่มีอะไรจะกินเหมือนเหมือนกับเงินเฟ้อ แต่จริงๆแล้วเงินเฟ้อกับเงินฝืดคืออะไรกันแน่นะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าประเทศของเราเกิดเงินเฟ้อหรือเงินฝืด อย่างไหนน่ากลัวกว่ากัน เอาล่ะ ถึงตอนนี้ถ้าคุณยังไม่เข้าใจถึงเงินเฟ้อและเงินฝืด และความน่ากลัวของมันที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อพวกเรา ตามมาเลย เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูเหตุการณ์เงินเฟ้อและเงินฝืดที่จะทำให้คุณลืมไม่ลง อย่าลืมกดไลค์และติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะย้อนเวลากลับไป ผมจะอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญของเราก่อน นั่นก็คือเงินเฟ้อและเงินฝืดคืออะไร เงินเฟ้อหรือ inflation คือสภาวะที่ทำให้ค่าของเงินลดลง หรือที่เรียกว่าข้าวของแพงขึ้น หากสมัยเด็กคุณเคยกินข้าวจานละ สี่สิบ บาท แต่ตอนนี้ต้องเป็น ห้าสิบ หรือ หกสิบ บาทต่อจานแล้ว นั่นแหละคือเงินเฟ้อ เงินของเราซื้อของได้น้อยลง คุณอาจสังเกตว่า หนึ่งร้อย บาทเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนซื้อของได้เยอะกว่า หนึ่งร้อย บาทปัจจุบันนี้ นั่นก็เพราะเงินเฟ้อแล้วเงินเฟ้อเกิดจากอะไร ปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อมีสองอย่าง อย่างแรกคืออุปสงค์หรือเมื่อความต้องการซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้น ผู้ผลิตจะเร่งผลิตสินค้าให้พอกับความต้องการ จึงต้องเพิ่มวัตถุดิบ เงินทุน แรงงาน ทำให้สินค้าราคาสูงขึ้น ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของวัตถุดิบหรือแรงงานก็จะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนในช่วงนี้ เจ้านายของคุณจะเสนอเงินเดือนเพิ่มเพื่อจูงใจให้คุณอยู่ในธุรกิจของเขาต่อ หรืออาจมีบริษัทอื่นที่เสนอเงินเดือนมากกว่าเพื่อจูงใจให้คุณไปทำงานที่ใหม่ เพราะธุรกิจกำลังเติบโตฟังฟังดูอะไรมันก็ดีไปหมดใช่ไหมล่ะ ถึงของแพงขึ้นแต่คุณก็ได้รายได้มากขึ้น เงินเดือนมากขึ้น เอาจริงๆก็ใช่แหละ เพราะว่าประเทศทั่วโลกส่วนใหญ่ รวมทั้งไทย ก็อยากให้ประเทศเกิดสภาวะเงินเฟ้ออ่อนๆ ราวๆ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อจูงใจให้ผู้ผลิตขยายธุรกิจและลูกจ้างได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แล้วเงินเฟ้อไม่ดีตรงไหนล่ะ ลองนึกดูนะ สมมุติว่าธุรกิจกำลังดีๆ มียอดสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น นักลงทุนเห็นช่องทางธุรกิจจึงแห่กันเปิดธุรกิจนี้กันมากมาย ทุกธุรกิจต่างก็ต้องการวัตถุดิบที่ดินและแรงงาน แต่สิ่งเหล่านี้มีจำกัด ทำยังไงล่ะ พวกเขาก็ต้องอัดเงินเข้าไปแย่งกันซื้อวัตถุดิบ แย่งหาคน เพื่อให้เปิดธุรกิจได้ทันความต้องการ มันอาจดูดีที่คุณได้เงินเพิ่ม หรือมีบริษัทที่ให้เงินเดือนสูงขึ้นมาซื้อตัว แต่สินค้าก็ราคาขึ้นเพราะธุรกิจอื่นๆก็เจอค่าวัตถุดิบ ค่าที่ และค่าแรงสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนสินค้าอื่นๆสูงขึ้นด้วย แต่พอถึงจุดหนึ่ง เมื่อราคาสินค้าขึ้นแซงค่าจ้าง มันจะทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้น แต่นายจ้างของคุณจะไม่เพิ่มเงินเดือนให้เพราะต้นทุนสูงอยู่แล้ว ต่อมาอีกสาเหตุที่เกิดเงินเฟ้อคืออุปทานหรือต้นทุนสูง อาจเพราะว่าเกิดสงครามทำให้ค่าน้ำมันเพิ่มขึ้น ค่าไฟแพงขึ้น ค่าปุ๋ยแพงขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนทำให้ผู้ประกอบการต้องขึ้นราคาสินค้าโดยที่ค่าแรงไม่ขึ้น ซึ่งทำให้คุณต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงมากๆ จนสุดท้ายค่าข้าวแกงป้านิดร้านประจำของคุณอาจจะขึ้นราคาจาก หกสิบ บาทเป็น แปดสิบ บาท ราคาของอื่นๆก็อาจขึ้นมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเดือนของคุณอาจขึ้นไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าค่าของเงินเดือนของคุณลดลงเรื่อยๆ ถ้ามากๆเข้าก็จะทำให้เกิดปัญหา อย่างบางประเทศที่เจอเงินเฟ้อระดับสูงมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศเวเนซุเอลาเจอเงินเฟ้ออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลบานอนที่ สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ และอาร์เจนตินาที่ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประเทศเหล่านี้เผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงมาก ทำให้ข้าวของแพง ประชาชนอดอยากเพราะไม่มีเงินซื้ออาหาร ซ้ำยังทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมามากมาย ทั้งปัญหาสังคม อาชญากรรม และอื่นๆ ผมภาวนาเลยนะ อย่าให้ประเทศเราเป็นแบบนั้นเลยทางด้านเงินฝืดเป็นยังไงบ้าง อธิบายง่ายๆ เงินฝืดก็คือตรงกันข้ามกับเงินเฟ้อ เกิดจากอุปสงค์หดตัวหรือปริมาณการซื้อลดลง เนื่องจากความต้องการสินค้าลดหรือปริมาณเงินในระบบลดลง เมื่อลดลงมากๆ สินค้าที่ผลิตมาจะเหลือเยอะ ผู้ประกอบการต้องลดราคาเพื่อระบายสินค้า ทำให้สินค้าโดยรวมราคาลดลง มันเหมือนจะดูดีที่สินค้าราคาลด แต่ลองคิดดูว่าถ้าบริษัทคุณขายสินค้าที่ผลิตมาไม่ออก ลดราคายังไงก็ยังไม่มีคนซื้อ จนต้องลดราคาต่ำกว่าต้นทุนเพื่อระบายสินค้าไม่ให้เกิดสภาวะทุนจมและสภาพคล่องลดลง เมื่อบริษัทขาดทุนมากๆเข้า ก็อาจจะต้องลดการผลิตหรือปลดคนออก พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายที่อาจจะถูกปลดออกได้เลย และนั่นทำให้เกิดสภาวะเงินฝืด และทำให้ประชาชนไม่มีเงินในการจับจ่ายใช้สอย พอไม่มีคนซื้อสินค้า คนขายวัตถุดิบก็ขายไม่ออก บริษัทปิดตัวมากมาย ทำให้คนตกงานเพิ่มขึ้นไปอีก และทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาเหมือนกับเงินเฟ้อ ทั้งความอดอยากและอาชญากรรมหากใครจำเหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ได้ ในช่วงนั้นเกิดเงินฝืดในประเทศ ผมเคยเล่าช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งไปแล้วในวิดีโอประวัติศาสตร์ธนาคาร วันนี้ผมจะเล่าต่อว่า หลังจากที่สถาบันการเงินล้มเป็นโดมิโนเพราะวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นมีสถาบันการเงินต้องปิดตัวไปถึง ห้าสิบแปด แห่ง ซึ่งทำให้เกิดการตกงานนับหมื่น แค่นั้นยังไม่พอ ยังส่งผลให้ธุรกิจต่างๆที่กู้เงินจากธนาคาร ฝากเงินกับธนาคาร หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธนาคารได้รับผลกระทบ ภาคอสังหาตายเรียบ ปิดกิจการเป็นโดมิโนรอบสอง แต่ผลกระทบรอบนี้เป็นวงกว้างมากกว่าเดิม มันทำให้เกิดการตกงานทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านตำแหน่ง ทำให้เศรษฐกิจหดตัวถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และนั่นเป็นการเปิดม่านแห่งสภาวะเงินฝืดในประเทศไทยผู้คนตกงานมากมาย บริษัทห้างร้านปิดตัวนับแสน ไปทางไหนก็เจอแต่ป้ายขายกิจการ แม้ราคาสินค้าจะถูกลง แต่ประชาชนก็แทบจะไม่กล้าใช้จ่ายอะไรเลย เพราะว่าความกังวลต่ออนาคตที่ไม่มั่นคงและหมดความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการของฝ่ายเศรษฐกิจ ทำให้แม้ราคาสินค้าโดยรวมลดลง แต่ก็ขายไม่ออกอยู่ดีเพราะประชาชนไม่มีเงินซื้อ นั่นทำให้ในช่วงนั้น ร้านค้าธุรกิจต่างๆแทบจะไม่เปิดเพิ่ม มีแต่จะปิดกิจการ คนตกงานเพิ่มขึ้นทุกวัน มีแต่ข่าวคนฆ่าตัวตายรายวันนี่แหละความน่ากลัวของสภาวะเงินฝืด แล้วคุณรู้ไหม ชื่อของวิกฤตต้มยำกุ้งมาจากไหน ชื่อวิกฤตต้มยำกุ้งจริงๆแล้วมาจากความรุนแรงของเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ช่วงที่ค่าเงินบาทถูกโจมตีและลอยตัว มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เหมือนตอนเรากินต้มยำกุ้งที่มีรสชาติเผ็ดร้อนและเข้มข้น วิกฤตนี้ทำให้หลายบริษัทปิดกิจการ คนตกงานนับแสน และส่งผลกระทบไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงสถานะของประเทศไทย จากที่เคยเป็นเสือเศรษฐกิจตัวที่ห้าแห่งเอเชีย ไปสู่การฟื้นฟูที่ยาวนาน เอาล่ะ พอมาดูดูแล้ว เงินเฟ้อก็ไม่ดี เงินฝืดก็แย่ อย่างไหนน่ากลัวกว่ากัน ต้องบอกก่อนว่าเพื่อให้เศรษฐกิจขยายตัว แต่ละประเทศมักจะรักษาอัตราเงินเฟ้อไว้ให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินฝืดมีผลทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ economic recession ทำให้เกิดวงจรหดตัวที่ไม่รู้จักหมดสิ้น เช่น ประชาชนจับจ่ายน้อยลง ร้านค้าผลิตน้อยลง ซื้อวัตถุดิบและจ้างงานน้อยลง ประชาชนเงินน้อยลงและจับจ่ายน้อยลงไปอีก หากรัฐบาลไม่รีบแก้ไข อาจทำให้เศรษฐกิจตกต่ำระยะยาวก็เป็นได้ ส่วนเงินเฟ้อนั้น รัฐบาลสามารถควบคุมผ่านมาตรการทางการเงินได้แก่ดอกเบี้ยหรือลดปริมาณเงิน และเช่นเดียวกัน รัฐบาลก็อาจต้องแก้ภาวะเงินฝืดด้วยการใช้จ่ายมากขึ้น เพิ่มปริมาณเงิน ลดดอกเบี้ย ซึ่งอาจมีผลให้ต้องกู้ยืมมากขึ้น แต่ถ้าหากคุณคิดว่าเงินเฟ้อหรือเงินฝืดน่ากลัวแล้ว นั่นยังไม่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเศรษฐกิจคือสภาวะที่เกิดทั้งเงินเฟ้อและการหยุดชะงักทางเศรษฐกิจไปพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า stagflation ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น แต่การเติบโตทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก มันทำให้เกิดการว่างงานสูงและกำลังซื้อของประชาชนลดลง เมื่อราคาสินค้าเพิ่มขึ้นแต่ประชาชนไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อสินค้านั้น ก็จะทำให้สินค้าขายไม่ออกและเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยตัวอย่างเช่น ถ้าราคาน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น จะทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการสูงขึ้น ราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นตามมา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าการเติบโตทางเศรษฐกิจก็หยุดชะงักด้วย ก็จะทำให้เกิดการว่างงาน เมื่อค่าแรงไม่เพิ่มขึ้น คนก็มีกำลังซื้อลดลง เมื่อคนซื้อของน้อยลง สินค้าก็ขายไม่ออก สุดท้ายกลายเป็นว่าราคาสินค้าทั้งสูงและไม่มีคนซื้อ เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้น แม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจเติบโตถดถอยล้วนเป็นวัฏจักรของเศรษฐกิจที่เราจะต้องพบเจอตลอด แต่เราสามารถทำให้ความรุนแรงลดลงโดยการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นไปได้ผ่านนโยบายทางการเงินและการคลังของรัฐบาล อีกทั้งเรายังมีองค์กรที่ชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยที่คอยควบคุมระดับเงินเฟ้อไม่ให้สูงมาก ซึ่งนั่นทำให้เราเบาใจได้ส่วนหนึ่ง คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น